สวัสดีครับทุกคน อี พี นี้นะครับ ผมกล้าพูดเลยว่าน่าจะเป็น อี พี ที่ยากที่สุดสำหรับการเล่นรถของผมแล้วนะครับ ชุดไฟสปอตไลท์จาก พี่ขวัญมอเตอร์ซาวด์ เอามาประกอบเอง โอ้ ตอนคิดมันก็แบบเออง่ายนะ เพราะว่าพี่ขวัญเขาบอกว่าเขาทำเป็นปลั๊กแบบต่อมาให้ ไม่ได้ตัดต่อสายไฟ อ่าเขาทำแบบ เนี่ยเป็นปลั๊กเสียบมาให้นะครับ แบบเอามาเสียบเสียบกัน อ่ะผมก็มันคงจะง่ายแหละ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลย ไม่มีความรู้เลยแล้วก็ไม่เคยมาสนใจเลยนะครับ แต่เนี้ยคือแบบบุมอยากลองแบบว่าทำรถด้วยตัวเองไงสักครั้งนะครับกับ Forza เพราะว่าอยู่กับมันมานานแสนนาน ปกติขี่เข้ากรุงเทพค่าน้ำมันนี่บอกเลยว่า เผลอๆได้ไฟพี่ขวัญชุดนึง <laughs> ครั้งนี้ก็เลยแบบอ่ะลองทำเองดูสักครั้งนะครับ พี่ขวัญบอกว่าทำได้ อืมทำได้ ทำได้หรือได้ทำนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา มาลองดูดีกว่าว่าถ้าแบบเนี้ยคนที่สั่งไปอ่ะแล้วเอามาติดตั้งเองอ่ะพี่ขวัญส่งอะไรมาให้เราบ้าง ไปดูกันครับ อันนี้ครับก็จะเป็นชุดเซตที่บูมเอามาจะติดตั้งด้วยตัวเองในครั้งนี้นะครับร้อยวัตต์อันเนี้ย เป็นตัวที่บูมคุ้นเคยดีเพราะว่าอยู่ใน เอ ดี บี สามห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็นี้เป็นตัวรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ อันนี้บูมยังไม่เคยใช้นะครับ แล้วก็สิ่งที่พี่ขวัญให้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นขาจับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อ่า ก็หนึ่งอันต่อหนึ่งดวง แล้วก็อันนี้เป็นชุดระบบสายไฟนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุดเซตที่แบบว่าไม่ได้ตัดต่อสายไฟนะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ดูดิ อ่า นี่แล้วก็ เคเบิลไทนี่ครับ อันนี้คือชุดเซตที่พี่ขวัญส่งมานะครับ และสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ พี่ขวัญบอกว่าไปหาไม้แขวนเสื้อแล้วก็มาดัดไว้นะครับ เพื่อที่เราจะแทง อืม มาค่อยว่ากัน แล้วก็อุปกรณ์ที่อย่างน้อยที่ควรมีครับ พวกสกุไลคัตเตอร์ แล้วก็พวกเทปกาว อันนี้บูมมีเป็นกาวสองหน้าครับ หาเทปกาวไม่มี ก็เลยเอากาวสองหน้าซะเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ส่วนเนี้ยร้อยวัตต์อันเนี้ยคุ้นเคยดี คุ้นเคยดีเลย นี่เดี๋ยวให้ดู ใน เอ ดี บี สามห้าศูนย์ ใช้จากสีดำๆครับ เป็นสีเขียวแบบเนี้ย ติดตั้งจะสองปีแล้วนะครับ ดูดิ เหล็กจากสีดำกลายเป็นสีน้ำตาลไปแล้วนะครับ ตัวเนี้ย เออ เนี่ยก็ ไปไหนมาบ้างนะ ลาว ลาวใต้ ลาวเหนือ มาเลเซีย สิงคโปร์นะครับ กับร้อยวัตต์ของพี่ขวัญ ตอนนี้รถ เท่าไหร่แล้ว สี่หมื่นกว่าแล้วนะครับ ปุ้มติดประมาณรถแปดร้อยโลมั้ง ตอนนั้นที่ไปติดกับพี่ขวัญนะครับ นี่ร้อยวัตต์ ยังดีอยู่ครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้คราวนี้แหละอันเนี้ยพี่ขวัญติดตั้งแต่อันเนี้ยบูมจะติดตั้งเองไม่รู้ว่า จะรอดหรือเปล่านะครับดูสีดิดู ดูสีนะให้ดูก่อน สีดำแบบนี้ครับเดี๋ยวเอาเทียบให้ดู ดู <laughs> ดิ โอ้โห เป็นไงสำเนาถูกต้อง <laughs> โอ้โห ดู อ่ะก็ประมาณนี้แหละ รถใช้งานนะครับอันนี้ของใหม่มันก็ต้องดำกว่าเป็นพิเศษ โอเค มาเริ่ม ลุยกับ Forza สามห้าศูนย์ สองพันยี่สิบสี่ คันนี้กันครับ อันดับแรกที่บูมจะทำนะครับบูมจะจัดทรงไฟก่อนนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นตัวขาที่พี่ขวัญให้มานะครับ เพิ่งเห็นว่าเขามี หกเหลี่ยมมาให้ด้วยสองเบอร์อ่า และนี่คือโฉมหน้า นี่ครับ ส่อง เอ ดี วี ก่อนว่าอยู่ท่าไหน อ่า เอ ดี วี พี่ขวัญกดเข้าข้างในแบบนี้อืม มีตัวอย่างครับ ลองกันไปครับ โปรเจกต์นี้ไม่ว่างอย่าหาทำนะครับ มันเป็นโปรเจกต์สำหรับคนว่าง ผมก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนครับ ผมเริ่มประกอบตั้งแต่บ่ายสามนะครับเนี่ย อี พี เนี้ย มาดูกันว่าจะเสร็จตอนไหนนะครับ โอเค อ่า นี่ จบ น็อตตัวเดียวครับ แกะทั้งถุงเพื่อน็อตตัวเดียวครับ ดูดิเขาให้มาอย่างเยอะเลยอะไร เอาไว้เลือกใช้นะครับ แต่ผมเลือกแล้วผมเอาอันนี้ หรือเรายังแข็งไม่พอ เฮ้ย หมุนตามอ่ะ อืม อืม ล็อกให้แน่นก่อนอ่าโอเค แน่นแล้วครับแต่คราวนี้ไอ้ที่ไม่แน่นอ่ะคือข้างบน ข้างบน เดี๋ยว เอามาให้แน่นก่อนครับนี่ไง อืม โอเค ได้เรื่องไหมเนี่ย นี่แหละอ่ะโอเค ทุกคน ผมทำได้แล้วครับ คราวนี้ คราวนี้นะครับเราก็มาทำเหมือนเดิมนะครับกับ หลอดไฟตัวใหม่ของพี่ขวัญเขานะครับอันนี้สวยดีนะใหญ่ด้วยดูดิพอเทียบกันแล้วอะอันนี้ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ อืม หล่อดีแฮะ นี่ครับ น่าจะไว้ตรงนี้แหละผมอะ เนี่ยระดับเนี้ยผมว่ากำลังสวย ตอนนี้ ผมก็จัดทรงไฟพี่ขวัญเสร็จแล้วนะครับ โห อยากจะบอกว่า ยังเหลืออีกข้าง โอ้แม่เจ้า ดูดิ โอ้ย อืม อืม โอ้ หนึ่งชั่วโมง กับการจัดสภาพไฟสี่ดวง หนึ่งชั่วโมง ตายแล้ว คราวนี้ครับเดี๋ยวเรามา รื้อชุดหน้า เพื่อที่จะเตรียม สอดสายฟงสายไฟ กันดีกว่าครับ คราวนี้นะครับเราจะต้อง ปลดชุดหน้าออก อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีไขควง แทงเข้าไปก่อนเลยครับ เพราะว่ามันจะเป็น น็อตสกรูไลแฉก และอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นหกเหลี่ยมเบอร์ห้าครับ จะซ่อนอยู่ตรงนี้ เราต้องเอามันออก เราถึงจะยกข้างหน้าออกได้นะครับ นี่เลย คราวนี้ครับเมื่อเราปลดน็อตออกแล้ว นี่ยกออกมาแบบนี้เลย โอเค นะคราวนี้ถ้าใครจะเปลี่ยนชิวนะครับ ก็สามารถปลดน็อตสี่ตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนชิวได้เลยนะครับ ส่วนของบูมที่บูมจะต้องแกะต่อนะครับ เป็นจุดนี้ เปิดออกมาก่อน แล้วก็ วิธีของพี่ขวัญนะครับ เขาบอกว่าให้ยกชิวให้สูงที่สุด ยกขึ้นแบบนี้ครับ สูงสุดไปเลย ในการทำ กด กดลงไปครับ แล้วก็มันจะหลุดเลย อ่า แต่คราวนี้ครับ เป็นขั้นตอนที่ต้องใช้แรง และอยากจะบอกว่ามันเจ็บมือ มากๆ โอเค มันจะเป็น เขาเรียกเหมือน เป็นเหมือนกิฟต์อะครับ อยู่ตรงนี้ ค่อยๆนะครับ อืม โอเค แค่นี้ก็เป็นอัน รอดแล้ว อ้าว แหลกนะครับ โอเค สภาพนี้นะครับ นี่ แกะแบบนี้ สำหรับ Forza สามห้าศูนย์ Gen ตัวนี้นะครับ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถ้าแบบจะใช้วิธีพี่ขวัญนะครับ แกะแบบนี้นะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะรอดไหม ส่วนต่อมาครับ เรามาเปิดเบาะ ฮึบ เปิดเบาะครับ เนี่ย ถ้าเบาะมันกว้างมันจะทำงานง่ายนะครับ คราวนี้พี่ขวัญเขาบอกว่า ถ้าจะเอาง่ายสำหรับผมเลย เขาบอกให้ผมยก U-box ออกนะครับ ถ้าเซียนแล้วก็ไม่ต้องยก เขาบอกว่าแทง ผ่านแบตได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าผมจะใช้วิธีไหน เพราะผมก็ขี้เกียจยกเหมือนกันนะครับ <laughs> ลองดูลองดูลองดู สักกุไล ถ้าหัวใหญ่จะดีมากนะครับ ของผมเป็นแบบหัวเล็ก มันเลยแบบหันทะแม่งทะแม่งหน่อย อึ๊บ แต่มันก็ขันได้นะครับ ดึงออกมาเลยเมื่อเรา ถอดน็อตเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่ โอ้โห ตึบ แน่นตับ อยากจะบอกว่าผมได้บทสรุปแล้วครับ ผมว่าผมยกยูบ็อกน่าจะง่ายกว่า คราวนี้นะครับเราเอาสายปลั๊กครับที่อยู่ตรงกล่องรีโมทนะครับมาผูกไว้กับปลายไม้แขวนเสื้ออยากจะบอกว่าผมแทงไปหลายรอบมากๆกว่าจะได้ช็อตเนียนตาแบบนี้นะครับลองผิดลองถูกไปเยอะนะครับอยากจะแนะนำค่อยๆแทงนะครับพอมันจะได้เดี๋ยวมันได้มันเองนะครับ บอกเลยว่ามันจะปูดออกไปเองเลยครับส่วนไม้แขวนเสื้อก็แบบดัดให้มันโค้งๆสักนิดนะครับผมลองดัดแบบตรงๆเลยครับไม่รอดครับทะลุลงข้างล่างก็เลยต้องโค้งขึ้นนิดนึงนะครับอ่ะมันก็จะไปแบบนี้ครับค่อยๆทำนะครับ คราวนี้นะครับหลังจากที่เราแทงจนได้สายนี้มาแล้วนะครับแล้วก็ตัดหนวดกุ้งทิ้งไปเลย เมื่อสายเราร้อยไปข้างหน้าเลยนะครับคราวนี้เราก็มาล็อกกล่องก่อนเลยครับ ไอ้กล่องที่มันเป็นกล่องสวิตช์อะครับ ลองหาตำแหน่งเอานะบูมก็ไม่รู้จะไว้ตรงไหนนะครับ ผมก็จะพยายาม ลองไล่หาไปนะ เดี๋ยวเรา ค่อยว่ากันอีกที เอาตรงนี้ให้รอดก่อนครับ อึ๊บ มันต้องรอดดีมาขนาดนี้แล้ว เออ โอเค อึ๊บนี่ครับซ่อนไว้อย่างนี้ อ่า โอเค น่าจะได้นะครับ ต่อมาครับ ที่พี่ขวัญ ให้สายมา เส้นดำแบบเนี้ย นี่เขาจะเขียนว่าฟิล เจ็ดจุดห้า นะครับ เดี๋ยวว่ากัน แล้วก็ที่จะเหลือสายที่เราต้องเสียบอีกสายแดงเข้ากับขั้วบวกนะครับแล้วก็มีอะไรอีกไหม ที่เหลือ มีอะไรอีกนี่ไงสายดำสายดำเข้ากับดำนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูตอนเสียบฟิวกันดีกว่า เราจะมาเอาสายดำใส่ในกล่องฟิวกันนะครับซึ่งฟิวเขาบอกว่าให้นับไอตัว เจ็ดจุดห้า ขึ้นมาสามนะครับ จากล่างขึ้นบน หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับก็จะเป็นตัวนี้ อืม อ่ะ ปุ๊บพอดึงขึ้นมานะครับเขาบอกว่า ให้พันไว้กับขาซ้ายนะครับ ฝากเขาเรียกว่าฝากอะไรของเขาเนี่ยแหละครับพี่ขวัญ เดี๋ยวก็รู้กัน ว่ามันจะเป็นเช่นไร โอ้ย อ่ะ นี่ครับตอนนี้ผมฝากไว้แบบ เต็มแม็กเต็มพิกัดเลยครับ อืม นี่เป็นก้อนเลย จะลงให้ผมไหมเนี่ย อ่ะ นี่ครับแล้วก็เสียบเขาครับเข้าไป อ่ะ โอเค นี่แหละครับ ตอนนี้ แล้วก็ เก็บสายอีกทีนึง อืม เรียบร้อย แล้วต่อมาครับ เราก็จะเอา ขั้วบวกใส่ เข้าไป สกุไล โอ้ย เอาขั้วบวกใส่นะครับ อ่า นี่เขามาเป็นขาทองแบบนี้ แล้วก็ เสียบเข้าไปเลยครับ อึ๊บ อ่ะ สำหรับขั้วบวก อึ๊บ อ่ะ นี่ครับทุกคน คราวนี้ ข้างหลังก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยข้างหน้ากันต่อ สายสีแดงเข้ากับแบตสีแดง สายสีดำเข้ากับสายสีดำ นี่ครับ สายฟิวส์ก็ตามนี้ เสร็จแล้ว แล้วตัวนี้ครับ เป็นบัลลาด บูมได้ลองแหย่ เอาสายที่เป็นหัวแบบนี้ที่มันจะต่อเข้ากับหลอดไฟครับ แทงลงไป รอไว้ก่อน อ่า แล้วเดี๋ยว มาหา จุดยึดบัลลาดอีกทีนึงนะครับ นี่ อ่า ปุ่มก็น่าจะยึดไว้ ไม่แน่ผมก็เอาง่ายเลยครับ <laughs> ตรงนี้ไม่น่าจะเป็นไร เออ นี่แหละ เดี๋ยวลองดูครับ เอาง่ายไว้ก่อนครับตอนนี้ เหนื่อยมาก แต่ถ้าใครแกะ หรือแบบชินอยู่แล้วนะครับ แบบเป็นช่างอยู่แล้วอ่ะ ผมว่ามันไม่ยากเลยอ่ะ แค่แบบต่อต่ออ่ะ ต่อต่อก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ผมเอาซ่อนไว้อย่างนี้เลย เอาง่ายแล้วครับ ตอนนี้ผมอ่ะ <laughs> เอ้ย อืม นี่แหละ ของจริง ใครจะซ่อนยังไงก็แล้วแต่นะครับ สำหรับผม ผมมองเห็นว่าตรงเนี้ยมันง่ายสำหรับผม อืม โอเค อ่ะ อืม คราวนี้ มันก็จะเหลือ สายอันนี้ครับ ที่มากับชุดบัลลาด อันเนี้ย มันเป็น สายที่เอาไว้เข้ากับแต่ครับ เราก็ไปดึงสายแต่แล้วก็มาเสียบ เขาบอกว่าถ้ากดสวิตช์แล้วเดี๋ยวไฟติดแล้วแต่ก็จะดังด้วย แต่ว่าผมไม่ต่อครับ เพราะว่าผมขี้เกียจล้วงแล้วนะครับ ผมก็ จะเก็บไว้ก่อน ยังไม่ต่อครับ ส่วนปลั๊กนี้ครับ ง่ายเลยคราวนี้ พี่ขวัญทำมาให้เราเสียบอย่างเดียวครับ คือยากแค่ตอนแกะอะไรครับ ตอนต่อดูดิ เสียบปลั๊ก แป๊บๆเสร็จเลย เอาเสียบทางไหนแล้วเนี่ย นี่ครับ เสียบ ขามันจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ถูกไหมเนี่ย ดูก่อนนะครับ อ๋อ นี่ มองอยู่ตั้งนาน ฮะ ไม่ตรง อ่า นี่ครับ ตรงแล้วครับ นี่ เซต สำหรับข้างหน้านะครับ แล้วก็เดี๋ยว ไล่เก็บสาย ค่อยว่ากันอีกทีนึง มาลองดูก่อนว่ามันจะติดหรือเปล่า <laughs> คราวนี้เราก็เอาสายที่ห้อยลงมาครับ เสียบ ก็จะเป็นอัน เสร็จสิ้น แล้วก็ล็อกครับ หมุนล็อกไปเลย หมุนล็อกไปเลย เสร็จแล้วโว้ย โอเค ครั้งนี้บูมบอกเลยครับว่าบูมต่อแค่ร้อยวัตต์นะครับ ส่วน อีกอันนึงอ่ะ ผมติดเอาเท่นะครับ ไม่ไหวแล้วครับ เมื่อยมาก นี่อะไรอีกอันยังอยู่นะครับ นี่บาลาด ก็คือผมใช้แค่คู่บนคู่เดียว ส่วนอันล่างผมติดหลอก อ่ะ โอเคทุกคนไปลองดูไฟกันดีกว่าครับ คลิปนี้นะครับบอกเลยว่าผมไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะทำมัน ได้ <laughs> แล้วก็ครั้งนี้นะครับ สวิตช์เป็นแบบนี้นะ นี่สวิตช์แบบเก่าจะเป็นแบบนี้นะครับ อันเนี้ยพี่ขวัญบอกว่าจะเป็นการตัดต่อสายไฟ ซึ่งคันนี้ก็ตัดต่อสายไฟมาทั้งคันนะครับ แล้วก็ใช้งานมาเกือบสองปีแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นแบบโปรแกรมแบบจัดส่งนะครับ แบบใครไม่อยากให้ตัดต่อสายไฟ พี่ขวัญก็ทำแบบเป็นปลั๊ก แล้วก็นี่เลย เป็นสวิตช์แบบบลูทูธหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวมาลองดูไฟที่ผมติดตั้งกันดีกว่า อึ๊บ นี่นะครับ อันนี้ไฟเดิม แล้วคราวนี้ครับ ดูสวิตช์นะครับ ปึ๊บ นี่ ไฟต่ำสีขาว ดู cut off นะครับ อ่า ตอนนี้บูมไม่ได้ตั้งไฟแล้ว เดี๋ยวบูม test ไฟให้ดูอย่างเดียว นี่ครับ มันใช้งานยังไงบ้างเนี่ย นี่ไง ไฟสูง ดับ อ่ะ อีกทีนึง test สีขาว สีเหลือง ดับนะครับ แล้วก็จะมีฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาคืออะไรอ่ะ ต้องเปิดก่อนเนาะ อ่ะ เปิดก่อน แล้วก็ฝั่งขวา อ๋อ เป็นสเต็ปกระพริบนะครับ นี่ อ่ะ อีกทีนึง อีกทีนึง อ๋อ เป็นโหมดนะครับ เฮ้ย เจ๋งดีแฮะ เออ สองทีปิด อ่า ใช่ไหม อ้าว ไม่ปิดให้แฮะ มันปิดยังไงอ่ะ อ่ะ นี่ครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ทุกคน เสร็จแล้ว ถึงกับต้องถอดนาฬิกานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนาฬิกากระจุยกระจาย โอ้โห ห้าโมงครึ่ง ผมทำเองตั้งแต่บ่ายสามอะทุกคน ตั้งแต่บ่ายสามนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สำหรับ Honda Forza สามห้าศูนย์ นี่ เทสอีกที เอานี่ ต้องกดลึกๆนะครับ เนี่ย เฮ้ย ทำได้ครับทุกคน ในที่สุดก็ทำได้แล้ว นี่ สีขาวก็ทำได้ครับ กระพริบเนี่ย ได้หมดเลย ก็คืออยู่โหมดไหนก็คือไฟมันจะเป็นโหมดนั้นให้นะครับ ถ้ากดค้างดับปะอ่า กดค้างดับ อ่า เดี๋ยวลองอีกทีนึง อีกทีนึง สนุกดีแฮะ สีขาวนะครับ ถ้าแบบอยากใช้โหมดก็กดฝั่งขวา นี่มันจะเป็นสีขาว อ่า ลองกดค้าง ดับ อ่า คราวนี้ถ้าเราเปิดไฟสูงอยู่ แล้วเรากดโหมดของเขาครับ คือฝั่งขวา นี่ เป็นไง เป็นไง โอเค โห เอ ดี วี น้อยใจอ่ะ อันนี้ต้องไปให้ขวัญโมให้ใหม่แล้วนะครับ น้อยใจแย่เลยอย่างเงี้ย เอ ดี วี อ่า โอเคครับทุกคน อี พี นี้สำหรับ Forza เสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวบูมต้องไล่เก็บงานนะครับ ต้องไล่เก็บงาน ตอนนี้ทิ้งสายให้มั่วไปหมด <laughs> เดี๋ยวค่อยไล่เก็บกันอีกที ค่อยว่ากัน โอเคทุกคน ทำเองได้ <laughs> โอเค ดูสภาพ จะเสร็จตอนไหนวะเนี่ย ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับ ทุกคนครับ ไหนๆเราก็รื้อมาถึงจุดนี้ครับ บูมก็เลยคิดว่า คลิปนี้ผมเปลี่ยนชิวไปด้วยเลย เพราะว่ามันเหลือน็อตอีกแค่ สี่ตัวนี้ ผมก็สามารถเปลี่ยนชิวได้แล้วนะครับ ก็เลยขอเอาชิว คลิปเปลี่ยนชิวเนี่ย อยู่กับคลิปของพี่ขวัญไปเลยนะครับ มันช่างคู่ควรอยู่ด้วยกันเหลือเกิน พอรื้อมาจุดเดียวกันเลยครับ น็อตสี่ตัว สามารถถอดชิวเปลี่ยนได้เลย มันจะหลุด ไม่น่าหลุดนะครับ เพราะว่ามันมีตัวล็อก อึ๊บ จับไปก่อน ชิวเดิมแม่งแพง แพงนะครับ ชิวเดิมเนี่ย แต่ผมชอบใส่ชิวแต่ง แต่ชิวแต่งครั้งนี้ปกติผมจะใส่เป็นแนว touring นะครับ แต่ครั้งนี้ เราบอกแล้วโปรเจกต์นี้ เป็นโปรเจกต์ที่อยู่ในคอนเซปต์คำว่า อยู่ดีๆ ไม่ว่าดีครับ เดี๋ยว อืม โอเค ถอด ชิวไซออกไป แล้วก็เตรียมเอาชิวใหม่ เข้ามา นี่เป็นไง เป็นไง แค่สีก็แบบ อ๋อ อ่ะเดี๋ยวบุมเทียบให้ดู ของเดิม นี่นะครับ แล้วก็ข้อดีของชิวแต่งนะครับ เขาจะทำมาหนากว่า นิดนึง อ่ะโอเค เดี๋ยวเรา ใส่ แบบนี้เลย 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 นี่นะครับ โอเค รถซื้อแกงนะครับ